มีนก กางเขนมันทำรังนะครับ ดู ครับ เดี๋ยวผมจะต้องตั้งกล้องผมจะ ทำงานต่อเดี๋ยวผมจะต้องตัดต้นข่อยให้เสร็จ นะฮะ ครับ วันนี้ก็พบ กับปั๊มต้นไม้นี่ฮะ เอาต้นไม้ดู นี่ก็มองค่อนฝนครึ้มๆนะจะตกก็เปล่าไม่รู้ นี่ก็คือต้นดอก เล็บมือนาง ครับ เดี๋ยววันนี้ผมต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆกัน คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ